ตัวมันร้อนมาก
Oh no!
ตัวมันร้อนมาก ตัวร้อน หืมร้อนมากลองจับลองแตะแตะตรงนี้มัน เนี่ยตรงหูมันอะดูดิ อุ่นมากร้อนมากดูตรงมือ ร้อนมาก ปกติตัวมันไม่ร้อนอย่างเงี้ยหรอกังฟูไม่สบายปลาทูก็ไม่กินดู อาหารก็ไม่กินเลยก็ไม่กินเลยเดี๋ยวต้องป้อนจากปากมันไปละหันมาหันมา โอ้ยตัวร้อนใหญ่เลย น่ะโอ้ดูมันดูมัน มานี่มา เดี๋ยวดู เราพยายามจะอ้าวเอ โอ้ยดิดื้อจริง ทุกคนมาดูมาดูใกล้ๆอ่ะเออกินเข้าไปนิดนึงอ่ะ อืม กินเข้าไป กินเข้าไป ไป กินเข้าไปกังฟูห้ามเด้อต้องกินข้าวไม่งั้นนะเออ อืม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 เก่งมาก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  เออห้ามคายห้ามคายออกมาห้ามคายมาห้ามห้ามคาย โอ้ยเคี้ยวยังไงให้มันคายมาหมดเนี่ยโอ้ คือมันนั่ง กังฟูก็นั่งยืนดูแมวตัวนั้นก็นอน เอ๊ะ น่ารักมากินปลาทูมากินปลาทูกังฟูเหรอกังฟูยังไม่ได้ใส่กระดิ่งเลย นี่จงจงจงตาอะ ละออนนั้นหุ่มไว้มันน่าจะเปิดได้มั้งถ้ามันผลักอ่ะน่ามันดมกลิ่นมันดมกลิ่น นี่กินปลาทูกังฟูว้าว โอ้ยน่าสองตัวนี้วิ่งตามกันตลอด ดุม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  เอ๊ะ ไม่หนีลูกจะใส่ใส่กระดิ่งให้กังฟูเฉยๆอ้าว